อันนี้เป็น สนามซ้อมนะครับ ของ สนามเชียงใหม่ 700 ปีนะครับ อยู่บริเวณหน้า อาคาร สนามยิงปืนนะครับ นี่ก็จะมีการเปลี่ยนหญ้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะมี โคมไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีโคมไฟซ้อมนะครับ ขนาด 500 ลักนะครับสำหรับสนามซ้อม ตอนนี้ก็จะไม่มืดแล้วนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบสนามซ้อมของ สนามเชียงใหม่ 700 ปีมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าสังเกตดูด้านหลังครับ เวลาเตะฟุตบอลที่นี่นะฮะหรือว่าวิ่งที่นี่นะครับ จะได้บรรยากาศของดอยสุเทพนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันฝนพรำนะครับ บรรยากาศจะแบบ สุดยอดมากๆเลยนะครับ นะฮะถ้าวันปกติเนี่ยจะ ตรงนี้จะเป็น วิวของดอยสุเทพทั้งลูกเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ หวังว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย ทุกท่านจะได้มาสัมผัสบรรยากาศหญ้านิ่มๆนะครับ ใหม่ๆ แล้วก็ สัมผัสกับบรรยากาศของ ดอยสุเทพนะครับ ที่นี่เป็นสนามซ้อม ของ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูต่อไปครับ